โอเคนะครับ วันนี้ท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ่า อาจารย์เลยคือเลขคำนวณสูตรปลาตะเพียนเพิ่น
วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์
แต่ว่าแม่ปานนี่ที่มี เลขของแม่ของแม่
พร้อมด้วยพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่บ้านน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัยนะครับท่านผู้ชม
อ่า
มาที่บ้านนะครับ แม่ปานนะครับท่านผู้ชมกับอาจารย์เลี่ยนนะครับที่
อืม
เลขเอ่อเลข สูตรปลาตะเพียนแม่นๆนะครับ เพราะว่าที่มาหา แม่ปานหรือว่ามาหาอาจารย์เลี่ยน อาจารย์เลี่ยนเลขสูตรปลาตะเพียนเพิ่นนี่เข้าแทบทุกงวดเลยนะครับท่านผู้ชม
แม่ที่สองคนนะครับ
เดี๋ยวงวดนี้
แล้วมันจงมาก
ไปพ้อทีมงานแล้วก็สิพาท่านผู้ชมไปพบพ้อกับ แม่ปาน อาจารย์เลี่ยน แล้วก็ไปเบิ่งกองเข่างามๆ
แต่ว่า
ของพ่อเผาที่เพิ่นสานไว้
แต่ว่า
เป็นงาน
ปานว่างวด
handmade นะครับที่เพิ่นผลิตขึ้นมากับมือเลยนะครับ
ว่าแม่ปานว่าเลยสิมีศูนย์มี
อืม
ใส่วัตถุดิบในการ
บ้านละตัวเด้
ก็เลข
จักสานอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม
ว่าแม่ ว่าเพราะว่าฝันได้ศูนย์แม่
ไป ไปเบิ่งนำกันครับโอเคครับท่านผู้ชม
ศูนย์ไหนผู้คนตายมาแล้ว
ครับ
ก็เลยว่าสู้ว่าขึ้นสูงสูง
ไปนะครับ นี่ตอนนี้ แม่ปานกำลัง
เลขว่านี่นี่
แก้ความฝัน
แค่
งวดนี้เห็นปะ
แมน
อืมแม่
งวดนี้มีเจ็ดอวิน
แม่ปานเพิ่นฝันเห็นงูใหญ่ติ
ฝันเห็นงูใหญ่อยู่ทั้งต้นไม้ตัวเพิ่นพ่อเบิ่งว่าเพิ่นสิพึ่งบ่ บัดนี้ก็คุ้มพอเบิ่งเพิ่นชู้ข้อขึ้นข้อขาวงามงามแต่ว่าเป็นงูใหญ่ตัวทอเสาเหี้ยน่ะปรากฏว่า
อ๋อ ครับ เอองูงู
งูใหญ่พญางูใหญ่เหี่ยงว่า
งูก็สิบ่แม่นน้ำเจ็ดบ่แม่ปาน
แมนแมนตีว่ามีเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ อืมนะครับ
มีเจ็ดแท้ๆงวดก้อนนั่นบัดนุ่มอามกับอันนุ่มมาวินบ่ได้มา
ครับ
อืม
แม่ปานว่ามีศูนย์
ครับ
ครับ
บัดที่ย้ายย้ายเราเสีย บัดที่นี่พวกบริษัทอันลูกสาวเราแม่เขามาแม่
อืม
ครับ
เขามาถามแม่ปานมาเลขวันนี้ก็บอกบอกเขาได้ว่าโตเคยให้หวย แม่แม่มันเผินบังเอิญมาถามถือ
อืม
แม่แม่เลขงวดนี้จะมีอะไรแม่มั่นใจมีศูนย์เด้อเอ้ยงั้นหนูรูดศูนย์มันว่ามันได้แค่อีนั่นคนไทยเขาเป็น
ครับ อืม
อืม
หัวหน้าบริษัทเขามาเขา
อืม
ครับผม
มาเผาย่ายย่ายเราเสีย
นะครับ อืม
มาทรงสการ
มาที่นี่มื่อนี้ครับผมกับแม่ปานกับอาจารย์เลื่อนเนาะทั้งนี่เนาะอาวิน
ครับครับ
กะ
ทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่เลยนะครับ
อ่า
ก็ วันนี้ก็ผมจะไม่ได้ฉายาคำว่าแหน่งแหน่งแหน่งแล้วนะครับ
ฮะ
ติ่งลิงติงแล้วนะครับตัวนี้
เอาเดี๋ยว
อ่าปิดพ่อทองลอยครับ ไม่มีฉายาเก่านะครับ
ตอแหม่มันมีตออยู่เด้
อ่าลิงติงลิงติงกันเห็นไหม
ลิงตกสางหางสั้นจริงดิง
นะครับ
มันเบาเมื่อไหร่ไม่ไข้ออก
ใช่เนี่ยออกมาแล้วเลยวันนี้ท่านผู้ชมคือ
มันฝันค่ะฝันเนี่ยพญางูใหญ่อยู่เทิงต้นไม้ที่ยาวเอฟซีชูข้อขึ้นอยู่เทิงต้นไม้แล้วก็ชูข้อขึ้นเว้ยโตบักซอยอีหยัง
งูเป็นเจ็ดเนาะ
แม่นงูเก็บ
อ่ะโอเคครับผมตามนั้น
เจ็ดเอาหยังใส่เนาะ
เลขกำแพง
จัก
เพชรนะครับ
เจ็ดเอาศูนย์กับหนึ่งใส่กันแล้ว
เจ็ดบอก
แม่น
อืม
มีเจ็ดมีเจ็ดเด้อสิอยู่หลักไหนเด้อ
อันนี้เจ็ดเอาแปดใส่หนึ่งสองเจ็ด
เจ็ดเอาแปดใส่
นี่นี่อาจารย์อาจารย์เลื่อนนะครับ
ตามเลขเอ่อแม่ปานหรือเลขหลวงปู่กำแพงเพชรนะครับท่านเดี๋ยวเราดูเลขอาจารย์เลื่อน
มันส่งมา
อืมนี่นะคะเนาะของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ
แม่ปานฝันบ่
ว่าฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
ใหญ่
เออเห็นงูเห็นงูใหญ่
ฝันต้องต้องงวดคุณได้เด่น
งูเป็นเกล็ดพนะแม่ปานแล้วว่า
บ่แม่นโตน้อยๆเด้งูพญางูพุ่นเด้เกี่ยวอยู่เทิงต้นไม้ชู้ข้ออยู่เทิงต้นไม้พุ่นอยู่บนซะไดพุ่น
อืม
ชู้ข้อข่อยก็แหงนเบิ่งว่าเพิ่นสิพึ่งบ่เพิ่นชู้เนาะมันโตใหญ่เนาะชู้ข้อขึ้นข้อเพิ่นนี่บ่แม่นสีเหลืองสีหยังเด้ขาวงามจังสิตายนี่
สมูเผือก
นี่เนาะค่ะ
สมูเผือกโอ้
ข้อเพิ่นขาวขาวงามงามแต่ท้องเพิ่นนี่แหม
ครับครับ
แล้วเพิ่นชู้ข้อเนาะเขาก็แหงนเบิ่งข่อยว่ามีเกล็ดแท้ๆ
เจ้ามักเก็ตสิครับ
แม่นมักเจ็ดงวดนี้มักเจ็ดงวดก่อนมักศูนย์
ครับมาถึงมักมาถึงสองมักเลย
แม่นงวดก่อนนั่นงวดก่อนนั่นมักศูนย์ตัวเดียวเพราะว่าฝันให้ผู้เพิ่นเสียมาแล้วเพิ่นเสียไปแล้วเลยเข้าใจเทิงข่อยศูนย์แหมข่อยศูนย์ให้เพิ่นแหมข่อยเลยว่าเลขตรงมีศูนย์แท้
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขอาจารย์
เก้าเจ็ดเนาะ
จาก
ๆแม่น
นะครับคุณผู้ชมปูกำแพงเพชรนะครับ
แม่ปานแม่พ่อฝันศูนย์ศูนย์
งวดงวดก่อนนั่นศูนย์งวดก่อนนั่น
แพงเพชรนะครับ
แต่ว่างวดนี้ฝันเห็นพญางูใหญ่มั่นใจว่าสิมีเจ็ด
เจ็ด
อ่า
เออ
เดี๋ยวว่าพอทอท้องแล้วเอาหนึ่งใส่
ต้องให้วิ่งเจ็ดรถตัวเจ็ดมาแน่นอน
มาแน่นอน
แม่นเจ็ดสิมา
มีนะครับ
ไผมา
มีสองเก้าสี่
เอ้ยรูดเจ็ด
ใช้วิจารณญาณ
สองเก้าสี่
ก็เป็นประมาณนี้
สองเก้าสี่สองเก้าห้าสามเก้าเจ็ดแล้วก็
กำแพง
หกเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
มาดูเลขตารางประจำวัน
ตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ของอาจารย์เห็นแล้วหรือเปล่าครับ แล้วก็บนหลัง
โอ้คุณ แต่ที่นี่ก็ที่มี
เปิดกล้องบ้านในวัดดีแม่ปานนี่ครับครับสวัสดีครับแม่ปานครับ
คือยังว่าท่านสวัสดีกันเป็น
ครับผมสวัสดีครับพ่อต้องเหลือครับ
สวัสดีมา Channel
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
หนุ่มอาร์ม
สวัสดีทั้งอาจารย์เลื่อนนะครับ อาจารย์เลื่อนสวัสดีครับผม
อาจารย์เลื่อนแม่ปานนะครับทุกคน
เลขตารางประจำวันนะเลขออกวันยังก่อน
ทั้งหนุ่มอาร์มทั้งป้าต่อยด้วยนะครับ
วันเสาร์นะครับท่านผู้ชมเนอะเดี๋ยวนะครับเลขออกวันเสาร์นะครับ
เดี๋ยวช่วงที่หนุ่มอาร์มดูเลข
งวดที่แล้วนี่เลขออกวัน
เลขแรงประจำวัน
ที่แล้วเรียกว่า
ผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกล้องเข่านะครับไปเบิ่งกล้องเข่าของแม่ปานพอเผาที่เป็นอ่า
งวดนี้เราวัน
เพิ่นเฮ็ดไว้
ครับ
วันเสาร์
เพราะว่าอันนี้ก็คือ
แม่น
เพิ่นสั่งจองไว้แล้วนะครับสั่งจองไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม
วันศุกร์ก็เข้า
ท่านผู้ชมท่านใดอยากได้ก็จังคอยจองไหม
งวดนี้เลขออกวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์
แม่ปาน
วันเสาร์นะครับอ่ะ
เขาเขางวดนั่นกับเขางวดพวกเจ้ามาลาสุด
วันเสาร์เอาหลักเจ็ดเลยครับ
ตั้งแต่ศูนย์นะครับไล่ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับพฤหัสศุกร์งวดที่แล้วออกวันศุกร์เนาะ
ครับ
ศุกร์นี่จะเป็นหลักหลักเก้าเนาะ
แม่
หลักเก้าเข้าเก้าเจ็ดนะครับ อ่าเก้าเจ็ดนะครับ โอเคนะครับเก้าเจ็ดแต่ถ้าเป็นหลักอะไรนะ
ตามนั้นนะครับ
วันเสาร์หลักเจ็ด
สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม
โอเค วันเสาร์งวดนะครับงวดวันที่สิบหกเนาะ
ครับสิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับผมวันเสาร์นะครับ มีศูนย์อันนี้หลักศูนย์นะศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์แปดหลักหนึ่ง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 สามหนึ่งห้าหนึ่งหกหลักสองสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองเก้าหลักสามนะครับสามสองสามห้าสามเจ็ดสามเก้าหลักสี่ดอนเมืองครับ
เนาะ
บางเขนบางเขน
ดอนเมือง
เออลักซี่ก็อยู่ดอนเมืองอยู่
เออ
โอเคหลักสี่ครับสี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่เจ็ดหลักห้าห้าศูนย์ห้าสองห้าห้าห้าเก้าหลักหกมีหกสองมีหกสามหกสี่หกเจ็ดหกแปดหลักเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
วาวหนึ่งไป
หลักแปดแปดศูนย์แปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้าหลักเก้าเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าเก้านะครับ คือเลขตารางประจำวันของวันเสาร์นะครับ นี่ครับ ทั้งศูนย์ถึงเก้าหลักนะครับ ของวันเสาร์นะครับ โอเคนะครับแน่งแน่งๆครับผม
เดี๋ยวให้กรรมการหยิบไม่คีนะครับ
จริงจริง
เออ
ติ่งติ้งติง
คือ
ครับสิ่งนี้
ท่านผู้ชม
คือ
พ่อทองแหล
อ้าว นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมพ่อทองแหลสวัสดีครับ คือแนงแนงนี่คือเป็นต้นตำรับของพ่อทองแหลคนเดิมนะครับเนาะอาที่นี่นี่คือต้นตำรับ มาที่นี่ติงริ่งติงนี่แต่ว่าติงริ่งติงนี่ล่าสุดครับท่านผู้ชมที่เป็นมาวินเรือป่าต่อยเรือนุ่มอามหายมือเจ้าเปล่าติ้งชุ่มเอาอันนี้โบท่านมีผู้ใดใส่เนี่ยติงริ่งติง เอาบ่
ที่ที่เอาบอกในคลิปว่า แนงแนงแนงสวัสดีครับเนี่ยว่ะก็คือมาจากต้นฉบับมันนี้
ต้นฉบับบางนี้คือคือตัวนี้เป็นของพ่อแล้ว
อ่า โอ
บัดที่นี่ล่าสุดนี่
้
ไม่ใช่เขาทัด
ติงลิงติงติง
สิ่งนี้
ติงริ่งติงครับ
ลิงติงลิงติงลิงติง
นั่น
โอ้ย
คันสมมติว่านุ่มอาร์มที่เปิดรายการคันว่าเอาไอ้แนงๆของพ่อกะติงลิงติงก็ได้ก่อนเปิดรายการ หรือว่ามาวินปัดต่อยเนาะ
อืม
มีมี นอกติงลิงติงนี่บ่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อันเหนือจากอันล่าสุดเลย อันล่าสุดยังบ่ทันบอกเขาที่
เลขประจำวันของแม่
เต็มร้อยเอ้าแม่ปานว่ามีเกต
เดี๋ยวก้อนกับเต็มร้อยนี่
มานะครับท่านผู้ชม
มันก็ต้องมีเกตอีกด้วยไหมนั่นเกตมาอีก
เดี๋ยวก้อนหกสามเขาปังปัง
เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้
เดี๋ยวก็มานี่
เดี๋ยวก้อน
ชม
โอ้อันนี้งวดที่แล้ว
เขา
มาดูเลข
แล้วเราไอ้
อ่าเลขแรงวันของแม่ปานนะครับท่านผู้ชม
วงได้ เข้าปังปัง
เชื่อฟังฟัง
อืม อืม
นะครับ
อันนี้ของหมวดก่อน
มีของหมดก้อนตอบมาทายข้ามเบา
นี่นะครับ
อ๋อของงวดนั้นที่ว่ามาไทยจะโดนแล้ว
งวดล่าสุดของเรา
ของงวด นี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ
เออ งวดล่าสุดแล้วเขาเก้าเกตปะ
อืม
เขาก็เจ็ด
เก้าเกต
ตารางวันกับเขาเขาคือ
ปั๊บ
อ่าถ้า
กัน
เขาหมดเลยไม่ปาน
หลักหนึ่ง ก็จะได้ศูนย์หนึ่งนะครับ
อันนี้
ว่าเขา
ท่านผู้ชม
อันนี้สูตรปลาตะเพียน
เนี่ย
แมน
ของวัดนี่แม่นบ่เด้
แมนแมน
ไปเรา
หลักหลักศูนย์นะครับจะได้
งวดวันที่สิบหก
เดียวกันปูกำแพง
ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์แปดถ้าหลัก
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะ
อันนี้ของกูกำแพง
หนึ่งจะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เพียนของ
กับมีหกเจ็ด
สาม
อาจารย์เดือนเนาะ
หนึ่งห้าหนึ่งหก
ของเจ้ามีหกเจ็ดบ่
หลักสองก็จะได้สองศูนย์สองหนึ่งสองสอง
น้องกันน่ะ
ไอ้ที่วงกลมนี่คือ
สองเก้า หลักสาม
เลย
เนื้อ
ก็จะได้สามสองสาม
เน้นๆเลยเป็นบ่
มีวงกลมนี่ดอก
ห้า
วงกลมไว้
ประดู ดอกประดู
หลักสามก็จะได้สามเจ็ดสามเก้า
ดอกประดู ดอกประดูเด่นดอก
หลัก
อ๋อ
ประดูเด่น
สี่ก็จะ
อ๋อเด่น
เด่น
ได้
ดอกประดูเนาะ
เด่น
สี่หนึ่งสี่สอง
นี่เนาะค่ะเลขสูตรคำนวณปลา
สี่สี่สี่เจ็ด
ตอนที่นี้กล้องเขาแม่ปานยัง
ตะเพียนของอาจารย์เดือนเนาะค่ะเนาะ
หลักห้าได้ห้า
ยังเป็นยังไง
ไอ้ที่วงกลมไว้นี่
ศูนย์ห้าสอง
เป็นจังไง
คือเด็ดเด็ดเลยค่ะ
ห้าห้าห้าเก้าหลักหกได้หกสองหกสามหก
สำหรับตัวเลข
เจ็ดหน่วย
สี่
โปรดใช้
ก่อนปีใหม่สิบ
หกเจ็ด
วิจารณญาณ
หน่วยปะ
หกแปด
ในการรับชม
นะครับโทรมาได้เหมือนเดิมเบอร์โทรแม่ปานนะครับผมเนาะ
หลักเจ็ดก็ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
ของเขามีอยู่บัดนี้
คือเก่าเลยมัน
หลักแปดได้แปดศูนย์แปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้าหลักเก้าได้เก้าสามเก้าห้าเก้า
อืมนะครับชม
ที่นี่พอต้องแลก็สิพาหมูเจ้ามาเบิ่งมัน
หกเก้าเก้านะครับท่านผู้ชม
เห็นไหมเลขประจำประจำวัน
นะครับ
สำหรับตัวเลข
เป็นปีพอต้องแลทั่วโลก เจ้าผู้ที่ขั้นแถวเนาะ
สูตรคำนวณปลาตะเพียน
หมู่เขาเบิ่งพวกพวกเจ้าของนางเสืออยู่ว่านี่ไหม
ค่ะ
เออ
สูตรคำนวณปลาตะเพียนของอาจารย์เดือนเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้นะครับ ขอให้โชคดีปังๆทุกท่านทุก
ไอ้มันใจจะเปอร์เซ็นต์กว่าค่ะ
มันใจเต็มร้อยปังปัง
คนนะครับผม สำหรับงวดวันที่สิบหก
อ๋อเต็มร้อยปังๆเลยเนาะค่ะ
ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประจำวันที่สิบหก
สูตรเลข
ร้อย
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะค่ะ
แรงวันของแม่ปานนะครับท่านผู้ชม
อาจารย์เดือนเพิ่นมั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ
ติดตามไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทำงาน
เพราะว่ากับเขาของเพิ่นได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยว
งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขา
ก็ต้องขอบคุณแม่ปานมากๆนะครับ
อันนี้ของงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาหมด
เดี๋ยวไปดู
หกสาม
เลขสูตรคำนวณของอาจารย์เลื่อน
บ่ได้มาตามตอนนะ
งวดนี้
แม่นค่ะ
รวมสูตร
ว่าแม่นค่ะแม่นเพิ่นว่าค่ะ
ทั้งสองอาจารย์มาอยู่คลิปเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเอฟซีเพิ่นก็เน้นมาอยู่ดอกว่าให้มาตามให้แน่
นี่นะครับ
นี่เนาะค่ะ ของงวดที่แล้วกับเขาค่ะของเพิ่น
ก็เนื่องไป ถูกทุกงวด
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
มันเข้าทุกงวดเลย
งวดงวดที่แล้วบ่ได้มาเนาะ
แม่นงวดที่แล้ว
อ้าวติ่งเล่งติงลิงตรงสางหางสั้นกิ่งดิ่งมาล่ะครับ <laughs> เออ มันมีที่ไปที่มาต่อติ่งลิงติงติ่งลิงติงลิงติงลิงติงลิงตกสางหางสั้นกิ่งดิ่งพะนะ
เสาร์นะครับเด้อคุณผู้ชม
นี่นะครับเลขอาจารย์เลียนนะครับ อาจารย์เลียนก็คือนี่นะครับ อาจารย์ผู้เป็นสูตรอ่าเพิ่นคิดสูตรครับผม
คือเลขแม่ปาน
สูตรอ่าเลขปลาตะเพียนเนาะอาจารย์เลียนเนาะให้เข้าทุกงวดเลยครับท่านผู้ชมโอ้สุดยอดเลยครับอ่าในงวดนี้ก็ประจำนะครับ
ตอนนี้คือพอท้องเรียน
ครับของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ เห็นตอนวันเสาร์พ่อ
นี่ครับนี่งวดที่แล้ว
ครับ
เข่านะครับท่านผู้ชม
คือแม่ปานคนให้โชคให้ลาภ
เอ่อเลขเลขเพิ่นเข่าอยู่นะครับนี่เก้าเกียรติก็มีนะครับ
ที่มันผ่าน
งวดที่แล้ว
ช่วงมาวินนุ่มอาม
เก้าเกียรติเกียรติเก้าก็มี
อาจารย์เรียนภาคโคง
เก้าเอ่อหนึ่งเก้าก็มีเข่า
ต้นตำรับอย่างแน่ๆหรือว่าจริง
เข่าเบิดนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละครับเป็นอาจารย์ใหญ่ของพ่อทองแลอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ครับท่านผู้ชมทีนี้
ครับล่าสุดคือว่าคำคำ
งวดนี้ก็คืองวดวันที่สิบหก
ก็ถึงนี้ไปเรื่อยๆครับ
นะครับ งวดสิบหก
คำเนาะครับเนาะ
ธันวาคม
ต่อไป
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ต่อไปอีกหางก็กินดิงนะครับแล้วจะมือเจ้าที่เว้าไป
นะครับ นะครับ สูตรวันที่อ่าสูตรเลขปลาตะเพียนของอาจารย์เลื่อน
เว้ารั่วหัว
ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชม
สมัยห้าสิบปีขึ้นหลังก็เห็นเพิ่น
มีเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าสามศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองหก
ไปบ่มาจะไหนเกือบ
ห้าเก้าสามหนึ่งหกแปด
อ่าร้อยกับสามมัน
แล้วก็มีหกแปดเจ็ดเก้าศูนย์แปดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหก
ครับบ้าน
อ่ามี
เอ่อแม่ปานนี่
เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดศูนย์แปดนะครับ
ปีใหม่ปีหยังนี่กว้างเขา
อ่า ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับตัวเลขนะครับ
โฆษณานี่สดๆก็มีนะครับเด้อนี่กว้างเขาน้อยขาบ่ขาด
พ่อก็เลยพ่อก็เลย
ครับผม
แบ่งแม่ก็เขาว่า
นี่บัดที่นี่สิไปเบิ่งกันสิไปเบิ่งอันเอ่อสูตรติงติงติงล่าสุดเนาะครับเนาะ
ครับ
ติงล่าสุด
ก็นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ ฮะ
อันนั้นนะ
แบ่งหน่อย
ได้แบ่งกัน
เออนะครับ สุดท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ปาน แล้วก็อาจารย์เลื่อนนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ
นำ
นะครับ
เดี๋ยวไม่ใหญ่
โชคลาภมาให้ทีมงานได้ถ่ายคลิปเพื่อมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคดีปังๆนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ องพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่อง มาวิน Channel นุมามคนเดิมพ่อทองแหลคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์ด้วยนะครับ
คือเพิ่นว่า
แม่นบ่นุมามครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็
ครับ
จะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ครับนุมามมีอะไรสิฝากท่านผู้ชมบ่
หมดคำว่า แหน่งแมงแล้ว
เออ
เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยสิ่งยิ่งจริง
ดิ้งตกสั่งหางสั้นกินดิง
นะครับ
เออเออเออนะครับครับ ก็สะดวก โอ้หางมาที่หลังบ่
นะครับ
อ่ะตามนั้นนะครับ ทานี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ